ไปแล้วมาเล่าวันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวน้ำตกกัน จะพาทุกคนไปว่ายน้ำกับปลา จะพาทุกคนไปว่ายน้ำแบบนี้ ไปดูน้ำตกสวยๆแบบนี้ คลิปนี้เราอยู่กันที่จันทบุรีจะไปน้ำตกพลิ้วกันแหมขับรถตามราชาไก่อบโป่งโอ้ยหิวเลยอยากกินนะฮะมาถึงแล้วน้ำตกพลิ้ว นี่เขาเปลี่ยนไปจาก 10 ปีก่อนมากเลยนะฮะถนนก็เรียบที่จอดรถก็ดีทุกอย่างดีไปหมดเลย ใครมาที่นี่เขาให้จอดรถก่อนแล้วเดินขึ้นไปนะฮะระหว่างทางเดินก็จะมีร้านขายเสื้อผ้าราคาไม่แพงเลยนะ ซื้อได้เลยส่วนที่เห็นรถสวนมาก็คือเขาขับเลยที่จอดนะไปเราไปกันน้ำตกพลิ้วมาเห็นป้ายกันแล้ว เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันดีกว่า เดินไปเลยฮะ ห้องจำหน่ายบัตรอยู่ตรงนี้เอง โอ้ค่าเข้าไม่แพงนะ เด็ก 20 ผู้ใหญ่ 40 คนแก่ฟรีไปซื้อตั๋วมาแล้วเดินเข้าไปเลยฮะแหมจะเดินไหวไหมเนี่ย500 เมตรอ้าวเดินมาเฮ้ยมีรถ10 บาทเองเดี๋ยวนั่งรถไปดีกว่าจะได้มีแรงเล่นน้ำตกโอ้โหขับรถไปนี่ก็ได้ดูบรรยากาศเหมือนกันนะ บอกพี่พี่พี่ขับให้มันเร็วกว่านี้หน่อยได้ไหมพี่บอกได้เลยก็ไปกอเอาดินะเร็วขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะมาขับมาเรื่อยๆฮะถึงแล้วฮะรถจะจอดส่งเรา